r ร d m ี 13c สมาร์ทโฟนเพื่อความบันเทิงราคาเริ่มต้นเพียง3,999บาทวางจำหน่ายแล้วในประเทศไทยสามารถไปสั่งซื้อกันได้เลยถ้าบกับม้ปเด็กข่าวสารที่ดีทางไอทีในช่วงเย็นในวันสแปดาน,นกางซาสิบธีธีนผพูดข่าวไอที รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับผู้ใจแพท้ข่าวสารที่มาเตใแบบนี้เป็นประจำทุกวันสมา Xiaomi ประเทศไทยได้มีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือ Redmi 13 c ที่มอบประสบการณ์นรในเรื่องของการใช้งานการบันเทิงถ่ายภาพต่างๆนะครับด้วยชิปเซต Mediatek Helio G 8 5โดยจะมาพร้อมกับหน้าจอแสดงผลสีสันสดใสนะครับขนาด6ดซนิ้วและนอกจากนี้นะครับ ยังมีในเรื่องของความสาม,มารถในการใช้งานที่ดีด้วยอันแรกคือเครื่องบางและ8.09ม mm ิลิเมตรนะครับพร้อมกับสีที่วางจำหน่าย3สีก็คือสีมิ n งไ h ท b แบล็กนาว b บลูแล้วก็สี c ค o เวอร์ก e ีนนะครับนอกจากนี้ Redmi C13 หรือ 13c เนี่ยยังมาพร้อมกับความโดดเด่นในเรื่องของหน้าจอนะครับ Refresh 90เฮิร์ด้วย LCD นะครับ DC Dynamic Dimming นะครับที่รองรับในเรื่องเทคโนโลยี การแสงสีฟ้านะครับโ์บลูไลท์นะครับแล้วก็การไม่กระพริบนั่นเองมาตรฐาน t ี v นะตัวนี้เนะี่ยก็คือดูแลสายตาของเราด้วยอะไรอย่างนี้นะครับกล้องนะครับด้านหลังเลนส์หลักความละเอียด50ล้านพิกเซลกล้องหน้าความละเอียด8ล้านพิกเซลนะครับก็ถือว่าครบครบ,ครบกันชิปเซตที่ให้มาก็ค่อนข้างโอเคนะครับ MIUI 14ในส่วนของแรมให้มา 8G b นะครับสูงสุดเนาะส่วนรอมตัวนี้เนี่ยก็ให้มานะครับ แรมก่อนนะ 4GB กิกบวกกับ 4GB กิกแรมเพิ่มเติมนะครับเป็น 16GB กิกนะก็ถือว่าทำได้ดี USB Type C นะครับส่วน ROM ที่เกินไว้เมื่อกี้คือ 256GB กิกนะครับมาดูที่ราคากันมากนะครับ Redmi 1 3 c มี3สีตามที่เกินไว้คือสีดำสีฟ้าสีเขียวนะครับมี2รุ่นครับแรม6ก b ิกหน่วยความจำ128ที 3, ่3,999บาท รุ่นแรง8ยิ่นุจั256 g ยที่4,709บาทครับโดวยวางจำหน่ายเป็นทางการแล้วที่ Xiaomi Store นะครับแนะนำไปลองใช้เครื่องจีนูก่อนเราค่อยตัดสินใจซื้ออีกครั้งหนึ่งนะครับสวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับหลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับขายสินค้าต่างๆมากมายเลยเพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุนซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับโดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ทั่วไปเลยนะครับสามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลยเ,เพื่อนๆสามารถที่จะสแกน QR Code คที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับหรือว่าเลือกลิง์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเงย็นวันนี้ก่อนจะก,กันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันกด s u b s c r i b e เพื่อตามข่าวสารดีๆรีวิวดีลคข้อที้เราต่อไปช่องเรามี f Facebook f a แ p a g e แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล,ล้วก็มาดีข่าวสารกันแบบนี้ได้ใหม่เป็นประจำในคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย